สวัสดีครับผมยุทธภูมินามวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาครับท่านผู้ชมครับ จังหวัดพะเยาได้มีโอกาสแสดงศักยภาพและความพร้อม วันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าวันนี้นะครับทางคณะกรรมการติดตามผลงานการดำเนินงานนะครับเศรษฐกิจพอเพียงของสำนักงานกปรนะครับเป็นผลงานดีเด่นนะฮะซึ่งวันนี้คณะกรรมการได้เดินทางมาเยี่ยมที่จังหวัดพะเยานะครับเพื่อตรวจติดตามผลงาน ผู้มีผลงานทางด้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับนั่นก็คือวันนี้คณะกรรมการได้มาติดตามผล และก็เพื่อพิจารณา ให้คะแนนนะครับผู้มีผลงานดีเด่นนะครับของจังหวัดพะเยานะฮะซึ่งเป็นการประกวด ในระดับภาคนะครับวันนี้ก็เป็นที่น่าภูมิใจและดีใจอย่างยิ่งนะครับของพี่น้องชาวจังหวัดพะเยานะฮะในภาคเช้าคณะกรรมการก็ได้เดินทางมาที่หมู่บ้านจักสานเข่งหรือหมู่บ้านดอกบัวหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับหมู่บ้านนี้ก็มีศักยภาพที่โดดเด่นก็คือเป็นหมู่บ้านที่ดำเนิน แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับโดยเฉพาะที่มีชื่อเสียงก็คือเป็นหมู่บ้านที่จักสานเข่งหมู่บ้านเลี้ยงโคนะฮะแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่มีการทำนำมูลวัว มูลโคเนี่ยมาทำแก๊สชีวภาพนอกจากนั้นก็มีกิจกรรมอีกหลายหลายอย่างนะครับที่น่าสนใจของบ้านดอกบัวนี้จนเป็นหมู่บ้านที่ทางจังหวัดพะเยานะครับได้ส่งเข้าประกวด เป็นประเภทชุมชนนะครับที่มีผลงานทางด้านเศรษฐกิจพอเพียงดีเด่นของประจำปี 2552 นี้นะครับโดย เป็นโครงการของสำนักงานคณะกรรมการเพื่อการประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือว่าสำนักงานกปรนะฮะวันนี้ ทางคณะกรรมการ ได้ออกมาเยี่ยม นะฮะเป็นรอบที่ 2 ในระดับภาคนะครับเพื่อที่จะ พิจารณาตัดสินว่า ใครนะฮะหมู่บ้านไหนที่จะ เข้า ชิงรับรางวัล ถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปี 2552 นี้นะครับเป็นยังไง จะเป็นยังไงนั้นนะครับผมอยากพาท่านไปเยี่ยม ติดตามชมนะฮะการตรวจเยี่ยมของคณะกรรมการของสำนักงานกปรในวันนี้นะครับ วันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2552 ครับผมครับตอนนี้ท่านนายอำเภอเมืองพะเยานายธีรชัยนิติมณฑล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการท่านพนักงานจังหวัดนายทองสุขข้อบางพร้อมด้วยพี่น้องประชาชนชาวบ้านดอกบัวหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านตุ่นนะครับกำลังเตรียมพร้อมและที่จะต้อนรับคณะกรรมการคณะอนุกรรมการติดตามผลการประกวด หมู่บ้าน เศรษฐกิจพอเพียงนะครับประเภทชุมชนนะครับซึ่งบ้านดอกบัวได้เข้าประกวดในปีนี้นะครับในระดับภาคนะครับ ก็ขอเชิญท่านผู้ชมนะครับได้ติดตาม กับผมนะครับไปเยี่ยมชมการตรวจเยี่ยมของคณะอนุกรรมการชุดนี้นะครับซึ่งนำโดยประธานของคณะอนุกรรมการก็คือนายสมชายองค์ประเสริฐครับผม
ดอกบัวขอต้อนรับคณะกรรมการด้วยความยินดียิ่งนะคะ ที่ท่านได้รับชมไปสักครู่ก็เป็นการรำอวยพรจากน้องๆโรงเรียนบ้านฟากวานวิทยาคมค่ะเฉลิมพระเกียรติและก็กล่าว ถวายพระพร ขอเชิญได้ยินดี
หลังไมค์ครับ
ขอเดชะ ฝ่าทูลละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ขอเดชะ ฝ่าทูลละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม
กราบเรียนท่านประธานคณะอนุกรรมการตัดสินการประกวด กับผมนายธีรชัยนิติมณฑล
ราชการหน่วยงานรวมไปถึงภาคเอกชนต่างๆเพราะหมู่บ้านนี้ตำบลหมู่บ้านรวมไปถึงองค์กรต่างๆของอำเภอเมืองพะเยา
ทางคณะกรรมการจะได้ดำเนินการพัฒนาต่อหมายถึงการพัฒนาพื้นที่ของอำเภอ ตำบลหมู่บ้านของอำเภอเมืองพะเยา ตามแนว
เราค่ะ
2 หมู่ 3นะครับที่อยู่ส่วนล่างของหมู่ 4ครับก็ได้รับผลประโยชน์นะครับไปเข้า นาของหมู่ 3 หมู่ 2 หมู่ 3
ยินดีต้อนรับบ้านดอกบัวนะครับ ก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ข้อมูลครับก็มีตัวนะครับทุกท่าน นะครับการโครงการตกแต่งการหน่วยงาน ดำเนินการ ในช่วง ก่อตั้งหาศึกษามา เป็นคอยชุมชนกับ นะครับ ครับ ก็ถือว่าใน หมู่บ้านนะครับก็มีการ พืชผักสวนครัวนะครับ
พูดตรงๆนะครับ ว่าเรามีความหวังกับการมวยระดับ น้องๆรุ่นนี้เลยนะครับ มีความเห็นว่า ทางขยะคณะกรรมการเขียน
ก็บอกก็ต้องมาดูด้วยตัวเองได้ ขออนุญาตรบกวนอีกครั้งนะครับ
ก่อนที่คณะกรรมการจะออกเยี่ยมกิจกรรมนะครับตอนนี้ คณะอนุกรรมการพร้อมด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านเชิดศักดิ์จูศรีก็ได้พักรับประทานอาหาร ที่บริเวณลำธารฝายแฝกภายในหมู่บ้านซึ่งฝายแฝกแห่งนี้เป็นฝายแฝกที่ราษฎรบ้านดอกบัวได้พร้อมใจกัน ทำเพื่อ ทดน้ำแล้วก็เพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในยาม ฤดูแล้งก็ท่านประธานคณะอนุกรรมการพร้อมด้วยท่านเชิดศักดิ์ชูศรีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็พร้อมกับ คณะอนุกรรมการได้ร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน โดยการบริการของพี่น้องแม่บ้านของบ้าน ดอกบัว ก็พร้อมใจกันด้วยความยินดียิ่งนะครับที่จะต้อนรับเลี้ยงอาหารเที่ยงให้กับ คณะอนุกรรมการและก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาในครั้งนี้มีการแสดงศิลปะพื้นบ้านดนตรีไทยของนักเรียนจากโรงเรียนบ้านสันภูเลย ที่นี่ก็เป็นบริเวณฝายแฝกของหมู่บ้าน ที่ราษฎรบ้านดอกบัวได้พร้อมใจกันสร้างขึ้นมาเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในยามฤดูแล้งแล้วก็ที่ท่านเห็นนะครับก็เป็นการแสดง ชุดฟ้อน เล็บนะครับของ แม่บ้านในหมู่บ้านดอกบัว เป็นการฟ้อนเพื่อต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการของสำนักงานกปร.ที่ได้มาตรวจเยี่ยม และตรวจให้คะแนน ผลงานของเศรษฐกิจพอเพียงของบ้านดอกบัวประเภทชุมชน ก็เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นของฝายแฝกของบ้านดอกบัว และที่จะใช้ตรงนี้เป็นที่ต้อนรับแขกผู้มาเยือนอาคันตุกะ ที่มาศึกษาดูงานและมาเยี่ยมเยียนบ้านดอกบัว
คิดเรื่อง แล้ววิทยากรมาแต่ละเรื่อง
คุณโต๊ะคุณน่ะบ่มี
บุญ
น้ำ
ป้าไม่หมู่บ้านนี้แน่นอน
ฟ้อนแล้วนะครับเราก็ให้แม่อุ้ยนะครับมาปั่นได้ปั่นฝ้าย
เป็นหยังค่ะ
การเยี่ยมชมกิจกรรมของหมู่บ้านดอกบัวในการติดตามผลการประกวดในครั้งนี้นะครับทางคณะอนุกรรมการก็ได้เยี่ยมชมกิจกรรมของหมู่บ้านนะครับก็โดยการนั่งรถอีต๊อกนะครับชม กิจกรรมของหมู่บ้านรอบหมู่บ้านนะครับในจุดแรกที่คณะอนุกรรมการได้เยี่ยมชมกิจกรรมนะครับก็เป็นกลุ่มจักสานเข่งของบ้านดอกบัวนะครับซึ่งก็ตั้งอยู่ที่บ้านที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน ในของนายบ้านบุญคำนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านนาตรงคำของเรานะครับ ครับตอนนี้นะครับท่าน ผู้นำหมู่บ้านนะครับท่านนายบ้านบุญคำนะครับก็ได้นำคณะกรรมการเข้าเยี่ยมชม กลุ่มจักสานเข่งของบ้านดอกบัวนะครับ ซึ่งกลุ่มจักสานเข่งนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ สร้าง รายได้ให้กับ พี่น้องประชาชนบ้านดอกบัวเป็นกอบเป็นกำและเป็นรูปธรรม บ้านดอกบัวเป็นหมู่บ้านที่มีการจักสานเข่งและมีชื่อเสียง ลือเรื่อง ส่งขายออกจำหน่ายทั่วประเทศ ก็อาชีพการจักสานเข่งของพี่น้องบ้านดอกบัวก็เป็นอาชีพที่ สร้างรายได้ เสริม จากการประกอบอาชีพหลัก การทำไร่ทำนา ก็เป็นรายได้ที่ไม่เลวทีเดียวนอกจากการจักสานเข่งแล้ว ก็การจักสานสุ่มไก่ ก็เป็น ผลิตภัณฑ์อีกผลิตภัณฑ์หนึ่ง ที่ มีคุณภาพและสร้างชื่อเสียงให้กับบ้านดอกบัว เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแม่บ้านกลุ่มเยาวชน หรือพ่อบ้านก็ ยึด อาชีพเสริมอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มั่นคงถาวรและเป็นรายได้ เสริมรองจากอาชีพการทำนา การผลิตเข่งนี้ ไม่ได้ ลงทุนอะไรมากเพราะว่าชาวบ้านดอกบัว แต่ละครอบครัวก็มีการปลูกไผ่ เสริมเป็นวัตถุดิบโดยไม่ต้องซื้อไม้ไผ่จากที่อื่น หลังจากที่คณะอนุกรรมการได้เยี่ยมชมกิจกรรมของการจักสานไม้ไผ่เข่งแล้วเนี่ย ก็ได้ออกไปตรวจเยี่ยมกิจกรรม ในหมู่บ้านต่อไปก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจก็เกี่ยวกับผู้นำกลุ่มอาชีพการปลูกพุทราพันธุ์ไต้หวัน การปลูก ผักปลอดสารพิษ พืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ และการเยี่ยมชมกิจกรรมของการเพาะเลี้ยงด้วงกว่าง ของนายบรรพตปฐวี ส่วนคณะอนุกรรมการท่านประธานและคณะกรรมการก็ได้เยี่ยมชม อาการ ผลิต เตาเศรษฐกิจนะครับเป็นเตาที่ประหยัดพลังงาน แล้วก็ให้พลังงานความร้อนได้สูงนะครับ ซึ่ง
งั้นขอซื้อเลยได้ไหม
ก็เป็น ผลผลิตภัณฑ์ของ พ่อเจริญคำโล ผู้นำอาชีพก้าวหน้า
ขาตั้งบวกอีก200ครับ ผมนึกว่าทั้งชุด เดี๋ยวพิเศษให้แล้วกันครับ เราขายไปกี่ชุดแล้ว ขายไปกี่ชุดประมาณ10 กว่าชุดครับ ส่วนใหญ่ ผมจะมีลูกค้าเป็นโรงเรียนก็เลยขายให้โรงเรียนไม่งั้นก็วัดเอาไปต้มเย็นไปพวกนี้
นั้นทางท่านประธานของคณะกรรมการก็ได้ ออกเยี่ยมสวนพุทราพันธุ์ไต้หวัน ของนายเจริญคำโล พุทราพันธุ์ไต้หวันของพ่อเจริญคำโลก็เป็นพุทราที่มี ความอร่อย และก็ปราศจากสารพิษ เจือปน เป็นสวนพุทราในเนื้อที่ประมาณ3 ไร่ แต่ว่าสามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้กับ นายเจริญคำโล ทุกวัน ส่งออกจำหน่ายทั้ง ในหมู่บ้านในตำบล และก็ในจังหวัดด้วย
นี่ไงกำลังบอก อันนี้มันขาลงมาเลยครับ ลงมาแล้วมันเก็บมัน ตรงนี้นี่นั่งอยู่